ขอให้สนับสนุนการแพทย์ฉุกเฉินในท้องถิ่นช่วยเหลือผู้ป่วยไม่ว่าฉุกเฉินหรือว่าไม่ฉุกเฉิน ก็ขอให้สนับสนุนนะครับเพราะว่าชาวบ้านต้องการมาก และอีกอย่างหนึ่งก็ตอนนี้สงขลาก็เป็นจังหวัดนำร่องในการ ท่องเที่ยวและกีฬา นะครับเพราะฉะนั้นการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยตอนนี้สำคัญมากที่จะต้องรองรับในส่วนเหล่านี้เพราะฉะนั้นต้องขอการสนับสนุนเลยว่า ช่วยเรา ให้มีหน่วยกู้ชีพ อยู่ในท้องถิ่นแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับทางทะเลทางบก นะครับ
จัดตั้งศูนย์ฟอกไตเทศบาลนครสงขลา คนบ่อยาง เราดูแลฟอกไตฟรี มาตรฐานโรงพยาบาล เดินหน้าคัดกรองโรคมะเร็งฟรี ตรวจเข้มข้น กลุ่มเสี่ยงมะเร็งลำไส้ ต่อมลูกหมาก เต้านม และมะเร็งปากมดลูก ต่อยอดรถแพทย์ฉุกเฉิน เพิ่มศักยภาพ บริการรถพยาบาลฉุกเฉิน ที่มีเครื่องมือครบครันทันสมัย ทีมสงขลารวมพลัง พร้อมเดินหน้า พัฒนาเมืองสงขลาไปด้วยกัน ยึดถือคุณธรรม ผู้นำพัฒนา มุ่งมั่นแก้ปัญหา กล้าตัดสินใจ ร่วมทำนำการเปลี่ยนแปลง สู่การพัฒนาแบบยั่งยืนทำสงขลาให้เป็นเมืองแห่งความสุข ดร.สมศักดิ์ตันติเสรณี ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครสงขลา เบอร์2 ร่วมคิด ร่วมทำ นำการเปลี่ยนแปลง